กาดขาวกาดเขียวเนาะก็จะลงไปเลยตามด้วยกาดซอมแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเข้าหนึ่งเข่าของหนึ่งเข้าเนาะหวเข่านี่มอลวกผักนี่มอหนึ่งเข้าเนาะพี่นนอ,น,น,นะนอะออกอายเลยนะเนาะเขาก็จะมาวีกันแล้วเนาะพอดีวีเนาะ บีเข้ากันนะพี่น้องนะอันนี้บีเขาแบบบ้านพ่อเมย์สอนมาแบบนี้นะบีเขา้านี่เขาเ้ายินเข้ามาอันนี้จะเป็นเขามาเนาะส่วนนี้จะเป็นเขาเกีนเนาะพี่น้อง จากนั้นนี่ก็ได้แล้วเนาะเขาก็จะมาเอาเข้ามาเขาแอบก่อนเนาะเข้ามาเขาแอบก่อนหลังจากนั้นเขาก็จะคยจะมาเอาเขาย็ดใส่เนาะ กหอจะห่มด้วยผ้าเระเรนาะเพื่อบบให้เข้าติดแอร์็จะตปิดนี่น้อพี่น้องก็จะได้แบบนลยนะเข้าน้ำงามพอถือว่าเสร็จนะพี่น้องเนาะเสร็จเ โอ ality, ้โหพันเบาสีตอนนั่นกินหนังควายบ้านเฮาเด้อนี่เดี๋ยวกินนังเด้อนังควายหนังวัวบ้านเฮา de la ใกล้จะได้กินะแล้วนนเวนาะพี่น้องเนะใกล้และได้แล้วเนาะได้แล้วพี่น้องเัาก็จะมาทุบกันเย็นดหน่อยหนึ่งแม่เคยทุบพอดีพอดีจะพี่ก็ หอมบ่คร oh, oh, okay. ัากหอมนาวขายจา20,000้อายาว่าขายแพงก็จะก็บ่เนเป็นอาชีพเฮามันก็ไปกียากปานได๋จีังี คนบรเวดนี้คือยากอยู่กีสบายดีหนังตอนนั้นสมัยตกีหนังกับบริแทงด้วยอันนี้จะซื้อมาท่ายสิบพ,าพาันละอันนี้วิธีทุบหนังนะพี่น้องหน่ะหลังจากที่ว่าเขาเผาไฟมาแล้วทั้งเผาทั้งจีะเดียวกันนะพี่นอ้องก็จะมาทุบกัน เพื่อให้หนังมันอ่อนแล้วก็เอาสิ่งที่ว่ามันดำๆนี่ออกเนาะนีะ่ะน,น,นี่แล้วแล้วนะพี่น้องเนาะเราจะมากินจีนหนัง เจ้าวป่าแล้วก็เจ้วบักเินวักพักกันกับเข้าวอุ่นๆห่อนๆนะพี่น้องเนาะอันนี้นะน,นี่จะมาเนานะพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ